หามมาแต่ไสนั่น มาแต่ไส มาแต่ภาค มาแต่เล่นเพิ่นว่า มาแต่เล่นสวนสาธารณะ สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ เมื่อนี้เฮาก็สิได้ย้ายแคมป์ไปละพี่น้อง ย้ายไปหม่องใหม่เด้อจ้ะเด้อคุณพ่อกับลูกซอยกันเก็บอยู่พุ่น ย้ายไปหม่องใหม่ห่างจากนี่2 ชั่วโมงก็คือห่างจากบ้านเฮาประมาณ4 ชั่วโมงเนาะพี่น้องเนาะ4 ชั่วโมงเฮาก็สิไปทางเวอร์จิเนียพุ่นละพี่น้อง กำลังเก็บของอยู่จ้ะตอนนี้ เก็บของเก็บ แคมป์ เก็บอุปกรณ์ต่างๆ โอ้ย มันคือเสียงรถผัวข่อยแท้ <laughs> Sound like your truck คันนี้ <laughs> ฝรั่งก็เก็บของกับลูก ใส่ละบักน้อยๆฝรั่งน่ะ โบดี้ ใส่ละ โอ้ผู้น้อยๆนั่งกองจองอยู่ผู้ เนี่ยพี่น้อง ผักหญ้าหาหุ่นข่อยก็ยังคือเก่าอยู่เด้ ผู้ แห้งงามกว่าเก่า โอ้ยสงสัยต้องเด็ดละยอดนี่ ไปฮอดพุ่นกันจังสิเด็ดพี่น้อง โอ้ยบ่เด็ดมันละสูงขึ้น แอนนา get over here มาก็สิไปนำเด้พี่น้อง เก็บเครื่องของเครื่องใส่เป็น ระเบียบเรียบร้อยพี่น้อง ยังบ่ทันได้อันนั้น เก็บทีวีอยู่ บ่ทันสไลด์เขาอยู่ หลังคาก็ยังทันสไลด์ หกแน่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็คือการเก็บหญ้าเนาะจ้ะก็สิเป็นแบบจังซี่เด้อพี่น้อง เฮาก็สิเอาไว้ใน สั่นทั้งลุม มันจังบ่ไปใส่เนาะจ้ะเนาะ ส่วนทั้งนั้นก็สิสไลด์เข้ามา มันก็สิส้นตัวนี้ปั๊บ
Here you go. You do slide.
นะสิสไลด์ได้บาดนี้ มึงสิโซ่สไลด์ให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สไลด์ทั้งใดเถ่าทั้งพุ่นบ่ ทั้งพุ่นเฮ้ยทั้งพี่ หันเด้หันเด้หันเด้สไลด์มาแล้วพี่น้องค่ะ มันก็สิมาโซ่ทั้งนี้ให้เบิ่ง เห็นบ่นะ มันสไลด์เข้าไปได้นะ น่ะกึบกับ ทั้งนี้ก็สไลด์พี่น้อง เก็บผ้ากันแดดนะจ๊ะเนาะกันแดดกันฝนของเฮา สไลด์เข้าไปก็สิกึบกับคือกันแน่นี่นะ กึบกับ นั่นเด้กึบกับแหละ <laughs> พ่อบ้านใจกล้า สวัสดีครับหน่อย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น่าสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เก็บของพี่น้อง เก็บของใส่ละหมา มีหมาอยู่โตหนึ่งค่ะเมียอันดีโอ้ยลูกสาวข่อย ในระหว่างที่มากับพ่อเต่าพี่น้องเอ้ยเลขเต่าอีกแล้วพี่น้องเลขเสียกตัวเก่าอีกแล้วเด้อข่อยฝันเห็นผัวเก่าข่อย ไปไปออกจากทางฮอดแล้วโอ้ยป้า somebody live here long time, you know that?
Yeah. We can stay 21 days.
ป้าติโถวันนี้ tent camping
Yeah.
มีฮอดเต็นท์พี่น้องฮันน่ะฮ่า too much work so tent camping. Wow, big, they have big lot, honey.
Huh.
Oh, water.
Yeah.
Water.
Oh, look, there's a sportsman.
The sportman.
That brown one.
Post where we got to check in once we get here and get select our site. We can pick.
Thousand Trail โอ้ยงามแฮงงามแท้โอ้ย
30, 31, 32, 33.
Oh, you can do golf here too. Horror golf. The fun one.
It's 30, 31, 32.
โอ้แม่
Oh, that one right there is open.
Yeah. Oh, no.
Right there, if we want it. Huh?
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ
Get in the camper ready.
<laughs> Get camper ready เพิ่นว่าลูกชายข่อยนั่งเล่น
Pow, pow, pow.
โอ้ย บักหลาอยู่ไสนี่ลูก ฮะ โอ้ย อยู่ Camping แล้ว camping ground คุณพ่อกับลูกก็กำลังซอยกันเฮ็ดกรงหมาอยู่พี่น้องเอ้ยย้าย10เทื่อก็ได้เฮ็ด10เทื่อก็ได้เอามาใส่กันประกอบกัน10เทื่อคือเก่าพี่น้องเอ้ยหมาตัวเดียวนี่ล่ะ พี่น้องแต่ว่าบรรยากาศพี่น้อง พี่น้องจะเบิ่งหยังแหน่พู้น เบิ่งบรรยากาศจ้ะ เบิ่งบรรยากาศพี่น้องพู้นน่ะ ติด lake เลยจ้ะ ข้อยสิไปตำบักหุ่งอยู่ lake เขาสิให้ข้อยตำอยู่บ่ฮะ พู้นน่ะ มีฮอดเจ็ตสกีพู้นเด้พี่น้องเอ้ย ตอนนี้นี่เขาเจ้าซื้อขี้ดินเด้อจ้ะ ซื้อขี้ดิน เขาเจ้าเป็นเจ้าของเลยพี่น้องนี่ นี่นี่พวกที่เขาเฮ็ดอัน deck ไว้จั่งซี้นี่ เขาเจ้าอยู่แบบชั่วชีวิตเลย พวก retire เนาะจ้ะเนาะ พวกผู้เฒ่าที่เขาเจ้า retire แล้วนะเขาเจ้ามักอยู่แบบกระทัดรัด เขาเจ้าก็ซื้อดินอยู่นี่ซื้อขี้ดินเขาขายเป็นล็อกนะพี่น้องนี่ล่ะล็อกน้อยๆนี่พี่น้องนี่40 50ตารางวาส่ำนี่ล่ะเพราะอัน30ตารางวานี่ล่ะคือ โอ้ยาวไปพู้น มีฮอดอู่นอกอู่นอนแบบถาวรได้พี่น้องเอ้ย ฮะ พี่น้องข้อยสิให้เบิ่งหยังพี่น้อง เลขอันนี้ข้อย เลขตู้ไฟข้อย27กับเลขออกงวดเก่า27แล้วก็ข้อยพ้อเต่าอีกพี่น้อง เต่าก็เลข27ล่ะพี่น้องก่อนสิมาก่อนเข้ามาในแคมป์นี่อัน ข้อยเกือบเหยียบเต่า ข้อยเลยเอาเพิ่นออกจากทางเนาะจ้ะเนาะไล่เพิ่นออกจากทางมา แล้วก็คิดเห็นฝันเห็นของเก่าอีกพี่น้อง อันบ่อยากเว้าดอกของเก่าแต่ว่าฝันเห็นซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะ มันสิออกตัวเก่าอีหลีถ้าข้อยฝันแนวนี้นี่เลขออกตัวเก่าอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย ไอ้แม็กบ๊ายบายอยู่นะสวัสดีครับก่อนลูก
สวัสดีครับ
นี่ สามีสุดที่รักข้อย เฮ็ดหยังเฒ่า เฮ็ดกรงหมาบ่เฒ่า
Hey. What? She asked you what you doing.
เฮ็ดกรงหมาโอ้ เพิ่นบ่รู้ดอกลูกก็อย่าเถาะอีพ่อบ่รู้ บ่รู้ดีแล้วจั่งสิด่าบ่รู้เรื่อง เอาบัดนี้มันก็สิเต้นออกในนี่ที่บัดสิกันน่ะจำ over here หั่นนี่
No.
นะ ถ้าเบิ่งเด้อมันสิเต้นออกเด้บัดนี้
Same as last time.
หือ
No, she can go through there.